สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันวาเลนไทน์เนาะวันที่สิบสี่กุมภานะคะ เราจะไปซื้อกาแฟ ซื้อน้ำที่อเมซอนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าวันนี้นะ ถ้าซื้อน้ำแมสอยู่ข้างหลังรถเต็มเลย
เอาแมสมาเปล่า
ถ้าซื้อน้ำสองแก้วเนี่ย
โอ้แมสอนามัย
เขาจะ แถมกระเป๋านะคะ มาดูสิว่าจะหมดหรือยังขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะจ๊ะ นี่ผู้ร่วมเดินทางของเราวันนี้ นะคะ มาดู นี่ อันนี้คือนางนุงนะนางนุงหันมาสิ นางนุง เออ นี่ อันนี้คือเฮียปูนะ ส่วนไอตัวน้ำตาลที่นั่งต่างอยู่นั้นคือเจบัว เจ๊ เจเจ เจเจ เจเจไม่สนใจนะคะ ความสุขของเจเจคือเจเจได้นั่งรถ อันนี้คือความสุขที่สุดของเจเจแล้วนะคะ แล้วแล้วเวลานั่งรถเนี่ยเจเจเขาก็จะไปนั่งนั่งตักตรงนั้นเขาชอบนั่งตักคนขับ ไม่ว่าใครขับก็ช่างนะคะ เจเจก็จะนั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อมันหรือใครนะคะ เจเจก็จะนั่งค่ะ คนแปลกหน้าก็ช่างเจเจก็สามารถนั่งได้นะคะ โอเคตอนนี้เราก็ อ่า ออก เราจะไป PTTOR ไหนเนี่ย อ่านะคะ เราก็จะสรุปให้เลยไป PTTOR ลานทองค่ะ PTTOR ลานทองนะคะ ซึ่งเราก็จะเดินทางไกลหน่อยนิดนึง แล้วเราก็จะกลับมาเข้าบ้าน นะคะไปกันเลย ตอนนี้เราก็ เดินทางมาระยะหนึ่งก็ถึงบิ๊กซีแล้วนะคะ ถึงบิ๊กซีมุกดาหารนะจ๊ะคนก็เยอะอยู่นะ วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์เนาะอ่ะอ่ะอ่ะ เจเจ เจเจสวัสดีกล้องหน่อย อ่ะสวัสดีกล้องหน่อย อันนี้คือเจ๊บัวลอง อันนี้คือเจ๊บัวลองอ่ะเจเจดู ฝากกดไลค์หน่อยอ่ะพูด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจเจด้วยนะคะ ใช่ไหมตอนแรกอ่ะชื่อช่องอ่ะชื่อว่าบัวลอง Channel นะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นชื่อณตอนนี้คือชื่อครูหญิงสาวภูไทยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องครูหญิงสาวภูไทยค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ PTTOR ลานทองนะ ถึงไทยวัสดุแล้วตอนนี้นะคะ มีเรื่องเล่านะคะ มีเรื่องเล่าว่า อ่า PTTOR และการค้าปลีกเนี่ยเขาก็จะมีหุ้นใช่ไหมคะเขาชื่อหุ้นเขาก็คือหุ้น โอ อาร์
อืม
บังเหรอ
อืม
บังหรือไม่ให้เล่า
อ๋อ
บังใช่ไหมเออเขาก็จะมีหุ้นชื่อหุ้น โอ อาร์ ใช่ไหมเขาก็จะเปิดให้จองใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็ให้ทั้งรายย่อยแล้วก็คนที่ถือหุ้น PTTOR เนี่ยไปจองนะคะเราก็ไปจองหญิงก็ไปจองมาแล้วก็ได้หุ้นมาจำนวนหนึ่งซึ่งไม่เยอะมาก หุ้นที่จองคือสิบแปดบาทใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอเข้าตลาดนะราคาเปิดอยู่ที่ยี่สิบหกบาทสี่สิบตอนนี้นะวันนี้ในราคาที่ปิดตลาดเมื่อวันพฤหัสนะคะปิดอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะเราก็ขอกราบขอบคุณ โอ อาร์ นะคะวันนี้เราก็จะมาสนับสนุน โอ อาร์ พี ที ที Station นะคะ ไหน
ไม่ได้สนใจเลย
ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียไหม
ตัวเมีย
อยู่ห่างๆแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะเราจะไปสั่งกาแฟกันดูซิว่าจะได้แถมกระเป๋าไหมนะมาดูกันเลย
Doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
เอาชาเย็นปั่น หนึ่งนะคะแล้วก็เอาชาเขียวปั่นหวานน้อยหนึ่ง ยังแถมกระเป๋าอยู่ไหมคะ
You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงสะพานมิตรภาพแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปดูนิดนึง
R three hundred, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I not like
เสร็จเรียบร้อยเป็นคลิปที่แบบเร่งด่วนมากเลยนะคะทุกคนได้แล้วนี่ รู้ไหมว่าได้อะไรมา
Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking
นี่นะคะ อันนี้คือเจบูอันนั้นคือเฮปู อันนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปวันหยุดวันวาเลนไทน์ในวันเป็นวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ที่ร้านเราก็หยุดใช่ไหมเราก็เลยทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็คือเราไปซื้อกาแฟแล้วก็อ้อมมาทางริมโขงแล้วก็ลงไปถ่ายตรงสะพานให้ดูนิดนึงนะคะ
เพราะว่าตื่นมาก็บ่ายสามแล้ว
ตื่นมาก็บ่ายสามแล้วก็มันปวดหัวนี่ ใช่ไหมอาโบลองเราจะจบคลิปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn vương trong lòng anh bao sầu bi. Khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay.